จากงานเซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์ นิสสันได้ทำการเปิดตัวปิกอัพเวอร์ชันใหม่ ในรูปแบบ Plug-in Hybrid ซึ่งเป็นโมเดลที่ร่วมพัฒนากับบริษัทท้องถิ่นในจีน ท้าชนคู่แข่งจากชาติเดียวกัน อย่างเจ้า บี วาย ดี Shark ซิก โดยกระบะนิสสันใหม่คันนี้จะใช้ชื่อในการทำตลาดว่า Frontier Pro เป็นโมเดลที่ต่อยอดมาจาก แซด ไนน์ หรือรุ่นที่ใช้เครื่องยนต์สันดาปนั่นเอง ซึ่งจะให้กำลังมากกว่า สามร้อย กิโลวัตต์ พร้อมแรงบิดมหาศาล และมีรูปลักษณ์การดีไซน์ที่โดดเด่น ทั้งยังมีแผนทำตลาดนอกประเทศจีนอีกด้วย Nissan Frontier Pro เวอร์ชัน PHEV จะใช้พื้นฐานจากรุ่นที่มีการติดตั้งเครื่องยนต์สันดาปก่อนจะนำมาปรับหน้าตาใหม่ ซึ่งกระบะโมเดลดังกล่าวเกิดจากบริษัทร่วมทุนในเมืองจีน อย่างตงเฟิงนิสสัน ซึ่งข้อมูลก่อนหน้านี้กล่าวว่ากระบะโมเดลนี้ไม่มีความเกี่ยวข้องกับ nissan navara หรือ Nissan Frontier ในอเมริกาแต่อย่างใด เป็นปิกอัพที่กำเนิดขึ้นใหม่ในแดนมังกร จุดเด่นจะอยู่ที่หน้าตาออกแบบใหม่ อุดมไปด้วยชุดไฟ แอล อี ดี เต็มระบบ พร้อมกระจังหน้าและกันชนหน้าใหม่ ด้านข้างแตกต่างด้วยขอบกระจกหน้าต่าง ทำเป็นแนวหยักที่ประตูบานหลัง ส่วนด้านหลังโดดเด่นกับชุดไฟท้าย ดี เอ็น เอ เดียวกับด้านหน้า พร้อมไฟอักษรนิสสันสีแดง เรียบหรูกับภายในห้องโดยสาร พร้อมการตกแต่งสีทูโทน พวงมาลัยแบบสองก้าน พร้อมหน้าจอมาตรวัด สิบ นิ้ว และจอสัมผัสขนาดใหญ่ สิบสี่จุดหก นิ้ว ชูจุดเด่นกับพื้นที่ภายในที่กว้างขวาง และมีหลังคาแบบพาโนรามิกเป็นต้น Nissan Frontier Pro PHEV ติดตั้งเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบ ผสานกับชุดมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังมากกว่า สามร้อยสอง กิโลวัตต์ หรือ สี่ร้อยสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด แปดร้อย นิวตันเมตร ขับเคลื่อนสี่ล้อ พร้อมเกียร์อัตโนมัติ ดี เอช ที สเปคในการลากจูงตามมาตรฐาน สามจุดห้า ตัน ลุยน้ำได้ลึก เจ็ดร้อย มิลลิเมตร โดยความสามารถในการขับขี่เต็มระบบ จะให้ระยะทางสูงสุด หนึ่งพันสี่สิบหก กิโลเมตร ส่วนการขับขี่ด้วยโหมดไฟฟ้าล้วน ทำได้ หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลเมตร ทั้งยังมีฟังก์ชัน วี ทู แอล จ่ายกระแสไฟให้อุปกรณ์ภายนอกได้ จากภาพพบว่าโครงสร้างจะเป็น Body on Frame ชุดแบตเตอรี่ติดตั้งระหว่างล้อคู่หลัง ส่วนช่วงล่างด้านหลังจะเป็นคอยล์สปริงนะครับ สำหรับ Pickup Frontier Pro นอกจากจะทำตลาดในประเทศแล้ว นิสสันยังมีแผนขยายไปบางตลาดทั่วโลกอีกด้วย ซึ่งจะมีการประกาศให้ทราบในอนาคต ส่วนฐานการผลิตจะอยู่ในเมืองจีน และส่งออกไปยังตลาดต่างๆนั่นเอง สำหรับข้อมูลทางเทคนิคแบบจัดเต็ม จะมีการเปิดเผยออกมาในภายหลัง และทุกคนคิดอย่างไรกับรถโมเดลนี้ สามารถคอมเมนต์แสดงความเห็นกันได้นะครับ